เมื่อมีสมาธิมีสติมันก็เกิดปัญญา แต่ถ้าไม่มีสมาธิ ไม่มีสติปัญญาก็ไม่มา ท่านว่าเมื่อมีทั้งสมาธิสติสัมปชัญญะปัญญาก็เกิด ให้เราสามารถที่จะนำเส้นทาง มองเห็นเส้นทางชีวิตที่เราจะเดินได้ดีขึ้น อันนี้คือไหว้พระพุทธไหว้ทองคำ แต่ให้ไหว้ให้ถึงแก่นแท้ คำพระธรรม มองถึงคำสั่งสอนอันเป็นเนื้อแท้ ที่ไม่มีวันตาย ไหว้พระธรรมจะถูกใบลาน ไหว้พระธรรมอย่าถูกใบลานก็อย่าไหว้แบบตัวหนังสืออักขระ อย่างเดียว เราอ่านคัมภีร์ให้ตีความเข้าไปข้างในทะลุ ตัวหนังสือทะลุตัวคัมภีร์ทะลุตัวอักขระ นั้นจึงเรียกว่าถึงพระธรรม ถึงหลักที่จะนำไปปฏิบัติ ให้จิตใจมั่นคง ปราศจากความโศกเศร้าเสียใจ ปราศจากความทุกข์ นั้นจึงเรียกว่าไหว้ถูกพระธรรม ไหว้พระสงฆ์จะถูกลูกชาวบ้าน คือไหว้ไปก็จิตมันนึก ลูกคนนั้นลูกคนนี้ คนนั้นคนนี้เพิ่งมาบวช แต่นั้นแหละจิตเราก็เลยขวางกั้น ความคิดก็เลยขวางกั้น ไม่ถึงพระสังฆคุณที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า ของเหล่าสาวกสงฆ์ มันก็เลยเป็นแดน ภูเขาหิมาลัยที่ขวางกั้น ทำให้จิตของเราอยู่ห่างไกลพระนิพพาน อยู่ที่ยาวนานแสนไกลไปถึงสักที งั้นเราเปิด ทั้งสามทาง ไม่ว่าจะกราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ อริยสงฆ์ก็จะถึง งั้นวันนี้วันเกิด ก็ให้เราได้เกิดสติเกิดปัญญาเกิดคุณงามความดี และเกิดความมั่นคงในจิตในใจในชีวิตของเรา ให้มีมาตรฐานของชีวิตของตนเอง มีแก่นแท้ของชีวิต แล้วเราจะเป็นผู้ที่ได้พบความสุขในที่สุดของชีวิต งั้นก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ในชีวิต ทุกคนที่วันเกิดและวันเกิดวันนี้ ให้เกิดแต่เรื่องที่ดีๆกับชีวิตตลอดไป
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
วันเกิดผู้ชายพอดี